เอ,มอ็มคอยกินมันเห,หนี่ยขนาคอยกิน,นเออมันเหี่ยแ่บปะใช่ของอดีเลยใส่ของอดีตน,น,นอนนอนเลยดีนอนปะโอ้ยแ่บดียนะ